Chippo193 ตอน อย่าทำให้ฉันหึง EP 2 ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้ว ครูดาวเรืองจ๋าและเป็ด เข้าใจผิดว่ากล้ามกับครูโย่งแอบกิ๊กกัน ด้วยความสงสัยทั้งสามคนจึงได้แอบตามมาที่บ้านครูโย่งเพื่อที่จะได้เห็นความจริงกับตาตัวเอง ว่ากล้ามกับครูโย่งแอบกิ๊กกันจริงหรือไม่
เฮ้ยโยงเคียวโกะไม่อยู่บ้านเหรอ
ไม่อยู่นะ สงสัยจะออกไปเที่ยว
เฮ้ยงั้นก็ดีดิเหลือแต่ผู้ชายแล้วมากินเบียร์กัน
แต่กูมีข่าวร้ายที่จะต้องแจ้งให้ทราบ
ข่าวร้ายอะไรอีก
เบียร์เหลือกระป๋องเดียวอะ
อ้าวเหลือกระป๋องเดียวแล้วมึงชวนกูมากินทำไมเนี่ย
โทษทีเพื่อนกูเข้าใจผิดนึกว่าเหลือหลายกระป๋อง
ออกไปซื้อเพิ่มได้ไหม
ขี้เกียจอะอยู่บ้านเราไม่อยากออกไปแล้ว มึงไปซื้อได้ปะ
กูไม่มีตังค์
ใช้ตังกูเนี่ยแหละ แต่ว่ามึงต้องเป็นคนไปซื้อนะ
ไม่เอากูกลัวเมียกูเห็นเดี๋ยวจะไม่ได้มากิน
โอ้ยงั้นก็ไม่ต้องกินกระป๋องนี้ของกู
เฮ้ยไม่ได้ดิมึงชวนกูมากินแล้วมึงต้องรับผิดชอบ
ทำไมกูต้องรับผิดชอบด้วยบ้านก็บ้านกู เบียร์ก็ของกู
แล้วมึงชวนกูมาเพื่อเอางี้แบ่งกันกินคนละครึ่งกระป๋อง
โอ้โอน่าอนาจใจแท้วะ เออ ก็ได้ แต่ว่ากูกินก่อนนะ
ไม่เอามึงมาเหลี่ยมถ้ามึงกินก่อนมึงกินเกินครึ่งแน่
ยังกับมึงไม่ทำอ่ะ มึงกระหายเบียร์มากกว่ากูอีก
อ่ะงั้นถ้าสมมติกูเชื่อใจมึงแล้วมึงจะรู้ได้ไงว่ามึงกินไปครึ่งกระป๋องแล้วกระป๋องมันไม่ได้ใสนะเรามองไม่เห็นน้ำข้างใน
ก็เดาเอาไง
งั้นก็เอามาเทใส่แก้ว
ไม่เอาไม่ได้อรรถรสกูจะเปิดแล้ว
เฮ้ยไม่ได้เอามานี่
เฮ้ยไอ้กล้ามเดี๋ยวมันหก
เฮ้ยเบียร์กระเด็น เฮ้ยหกไหม
ไม่หกกูยังเปิดฝาไม่เสร็จเลย
ของกูของกูคนเดียว
โอ้โห ไอ้กล้าม ของกูมึงเอามาเดี๋ยวนี้เลย
กูไม่ให้ของกูคนเดียว
ไอ้กล้ามปล่อย โอ้โห ไอ้กล้ามลูกเมียมึงมาว่ะ ครูดาวเรืองก็มา
ซวยแล้วกูเมียกูรู้แล้วว่ากูแอบมากินเบียร์กับมึงกูโดนฆ่าทิ้งแน่เลย
เฮ้ยไอ้กล้ามอย่าเพิ่งตื่นตระหนก ยิ้มสู้เสือเข้าไว้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาทำอะไรกันเนี่ย
ที่รักเขาขอโทษ
ไอ้นี่ก็บอกให้ยิ้มสู้เสือ
กูกลัวเมีย
เออ ก็ได้วะจ๋าอย่าด่าไอ้กล้ามมาเลยนะ มันอยากมานานแล้วเราก็เลยช่วยมัน
เจงอย่าว่าเขาเลยนะเขาเพิ่งทำแบบนี้แค่ 2-3 ครั้งเอง
เฮ้ยไอ้กล้ามดูสถานการณ์มาแปลกๆว่ะ ทุกคนเงียบกริบเลย
นั่นดิกูก็ไม่นึกว่าแอบกินเบียร์มันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้
ในเมื่อบรรยากาศมันเป็นอย่างนี้ กูชวนครูดาวเรืองกับเมียมึงมานั่งกินด้วยเลยดีกว่า จะได้ปรับความเข้าใจกัน
แต่มีกระป๋องเดียวนะ
เดี๋ยวไปซื้อเพิ่ม เออ ถ้าไม่รังเกียจจ๋ากับครูดาวเรืองมาร่วมวงด้วยกันไหมครับ
โรคจิตวิตฐานอนาจาร
ไอ้กล้ามทำไมเราโดนด่าแบบนั้นวะ
กูไม่รู้แอบกินเบียร์นี่มันโรคจิตตรงไหนดาวเรืองรับไม่ได้ลาก่อนพ่อครูโย่ง ผมเสียใจผัวกูไปเป็นเมียคนอื่น โอ้โหผมไม่นึกเลยว่าพ่อจะเป็นถึงขนาดนี้ อย่าว่าแต่เป็ดเลยแม่ก็ยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้เหมือนกันฮ่าผิดหวังในตัวครูโย่งแล้วงี้ครูดาวเรืองจะชอบครูโย่งต่อไหมครับเนี่ยนั่นน่ะสิความชอบมันห้ามกันยากซะด้วยแต่คงจะชอบน้อยลงเรื่อยๆมั้งแล้วสมัยตอนพ่อกับครูโย่งเด็กๆเป็นงี้กันไหมแม่ที่จริงก็ชอบเล่นอะไรพี่เลนพี่เลนกันมาตั้งแต่เด็กแล้วแหละแต่ก็ไม่ได้แสดงออกว่าจะมาเป็นแนวนี้สงสัยจะเพิ่งค้นพบตัวเองทั้งคู่เลยไหนเป็ดบอกแม่ดิแม่ไม่ดีตรงไหน สมเด็จเอเคอยู่ไหนล่ะแม่อยู่กับแม่เนี่ยแหละถามทำไมผมจะได้รู้ไงว่าควรจะตอบแบบไหน แม่ดีที่สุดในโลกแล้วแข็งแกร่งดุดันไม่เกรงใจใครประโยคนี้คุ้นๆนะข้อเสียของแม่ก็มีแค่โคตรดุมหาการไม่ขนาดนั้นเลยเหรอและนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อนอกใจแม่ไปหาครูโย่งแล้วทำไมต้องเป็นไอโย่งด้วยเพื่อนกันมันดี แต่มาคิดดูอีกทีมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าคะที่เราจะเข้าใจผิดเธอก็เห็นกับตาแล้วไม่ใช่เหรอมันทำท่าอย่างกับผสมพันธุ์กบ แต่ดาวเรืองคิดว่าดาวเรืองยังเชื่อใจครูโย่งอยู่นะสงสารครูดาวเรืองจริงๆอิจฉาโย่งจังที่มีคนเชื่อใจมันขนาดเนี้ยนั่นดิต่างกับแม่เราคนละโลกกันเลยอ้าวไอเป็ด ดาวเรืองว่าจ๋าก็ควรจะเชื่อใจกล้ามก่อนนะโอ้โหทำใจยากน่าดูเอางี้ดิครับลองไปบ้านครูโย่งอีกทีหนึ่งถามให้รู้เรื่องไปเลยกลัวจะได้ฆ่าคนทิ้งอะดิไม่ต้องเอาสมเด็จเอเคไปความคิดของเป็ดก็ดีนะคะเราลองไปกันอีกทีดีไหมฮ่าย โอเค เราอาจจะเข้าใจอะไรผิดไปก็ได้เนาะแม่เนาะไปกันเถอะค่ะ ว่าไงมีอะไรโย่งรู้สึกช่วงนี้จะเรียกรวมตัวบ่อยนะแต่นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่มันเรียกรวมตัวที่บ้านมันเนี่ย ต้องเป็นเรื่องสำคัญน่าดูเลยจริงไหม
เออจริง
อ่ะมีอะไรก็เหลามาเลยร้านกูยิ่งยุ่งๆอยู่ร้านมึงเนี่ยนะยุ่ง พวกมึงเห็นกระป๋องเบียร์แล้วใช่ไหมเออเห็นแล้วจะชวนพวกกูมาเล่นผีถ้วยแก้วเหรออย่าบอกนะจะชวนพวกกูกินเบียร์หนึ่งกระป๋องเนี่ยกูขอก่อน
ใจเย็นไอ้โกรนกูไม่ได้ชวนมากิน
อ้าวงั้นเบียร์กระป๋องนี้มาทำไมเหรอ
กล้ามมึงจะเล่าเองหรือจะให้กูเล่า
กูจะให้จอร์จเล่า
แล้วจอร์จมันจะรู้ไหมเนี่ย
เรื่องมันเป็นอย่างนี้เว้ยช่วงเนี้ยเมียไอ้กล้ามห้ามกินเบียร์แต่กล้ามมันอยากมันก็เลยแอบมากินเบียร์ไก่โย่งแล้วเมื่อสักพักเนี่ยมันแย่งเบียร์กันเบียร์กระป๋องเดียวเนี่ยนะเออนั่นแหละระหว่างแย่งกันก็มีครูดาวเรืองมีเมียไอ้กล้ามกับลูกมันมาแล้วทันใดนั้นไอ้โย่งกับไอ้กล้ามก็โดนด่าว่าโรคจิตวิตถารเฉยเลย แล้วมึงไปรู้เรื่องกับเขาได้ไงเนี่ยกูแอบดูอยู่ข้างหน้าต่าง
มึงนั่นแหละโรคจิตไอ้จอร์จ
ไอ้จอร์จมึงทำพฤติกรรมแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็วันเนี้ยวันแรกถึงว่ากูมาแอบดูอยู่ทุกวันไม่เจอมึง
อ้าวเจอโรคจิตอีกคนแล้ว แล้วมึงมาแอบส่องบ้านกูทำไมเนี่ยฮะไอ้โกรน
แอบดูเคียวโกะ
เฮ้ยแต่ละคน
สรุปว่าพวกมึงสงสัยใช่ไหมว่าทำไมแค่แย่งเบียร์กันต้องโดนด่าว่าโรคจิตวิตถารเออดิพวกกูทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ตัว
แม้แต่ครูดาวเรืองก็ยังด่ากูว่าอนาจารเลย
ขนาดครูดาวเรืองที่ไม่เคยด่าใครเนี่ยนะ
เออดิคิดหนักเลยกู
กูว่านะพูดปากเปล่าไม่เห็นภาพหรอกจำลองสถานการณ์ให้ดูเลยดีกว่าเออก็ดีเหมือนกันเอาเลย ตอนนั้นกูแย่งเบียร์ไก่โย่งตรงนี้แล้วกระป๋องเบียร์ก็กระเด็นไปบนโซฟาแล้วไงต่อ กูก็กระโดดตะครุบเบียร์แบบเนี้ยเฮ้ยโย่งตามึงแหละ
หลังจากนั้นกูก็กระโดดตะครุบหลังไอ้กล้ามแค่เนี้ย
ชัดเจนใครเห็นก็ต้องเข้าใจผิด
เข้าใจผิดเรื่องอะไรวะ
มึงสองคนเหมือนกำลังผสมพันธุ์กันอยู่เลย
จริงเหรอวะไม่รู้ตัว
โอ้ยโยงเอ้ยสมควรแล้วที่เขาเข้าใจผิดแปลว่าที่เมียกูด่าเนี่ยไม่ได้ด่าเรื่องเบียร์เออเมียมึงมองไม่เห็นกระป๋องเบียร์หรอกเพราะกระป๋องเบียร์ถูกมึงทับไว้อยู่
โอเคกูเข้าใจเรื่องทั้งหมดแหละโดนเข้าใจผิดว่ากำลังผสมพันธุ์อยู่แต่มันเหมือนตรงไหนวะดูยังไงก็ไม่เหมือนนะ
โอ้ยไอ้โย่งก็มึงอยู่ในมุมมองนั้นมึงก็ไม่รู้สิว่ามันเหมือน มึงต้องมองในมุมของคนอื่น
ก็กูอยู่ตรงนี้กูจะมองเป็นมุมของคนอื่นได้ยังไง
เอางี้มาจอร์จมาสาธิตให้มันดูมันจะได้เห็นแบบที่คนอื่นเขาเห็นว่ามันเหมือนแค่ไหนนี่ไอ้กล้ามอยู่แบบนี้ใช่ไหมมาจอร์จเอาจริงเหรอวะเออดิไม่งั้นไอ้โย่งไม่เข้าใจแบบนี้นะเนี่ยแหละแบบนี้แหละไอ้โย่งมึงดูทีเนี้ยว่าเหมือนไหม
เฮ้ยเออว่ะเหมือนจริง
ก็นั่นแหละลูกเมียไอ้กล้ามกับครูดาวเรืองจะได้เข้าใจผิดไงแล้วเสือกมาทำกันในห้องด้วยนะที่กูมองดูอยู่ตรงเนี้ยเหมือนทั้งคู่
จริงดิ ถ้าสมมติมึงเป็นลูกเมียไอ้ก้ามแล้วเป็นครูดาวเรืองมึงจะพูดว่าไง
ก็จะพูดว่าไอ้พวกโรคจิต
ฮะ อยากรู้ครับว่าใครชอบตัวละครตัวไหนคอมเมนต์บอกหน่อยนะ ไม่มีรางวัลอะไรจะมอบให้ถามเฉยๆ